ช่วงปลายครับ เอาเลย เอา จานวาวมาช่วยแล้ว โอ้ ถ้าจานวาวไม่มาเนี่ยน่าจะ เสร็จ 5 โมงพอดีเลยแหละ ดีนะที่เราวันนี้เรา ออกมาทางเดียวกันนี่แพ็คคู่เลย แต่อีกคันหนึ่งนี่ไป ลอกคลอง ก็เสร็จจากลอกคลองก็มา ช่วยกันครับ ต่อต้น ติดรากต้นพะยูงครับ เรียบร้อย ไอ้ปั๊บทุกนานเลย เราจะเอา 2 ชั่วโมงเสร็จเลย โอ้ คุณตลบเลย เออ รากก็ยาวเหมือนกันนะต้นกระถินเนี่ย อันนี้เราต้องบู๊หน่อย มันเป็นงานเหมา เราจะขุดเล่นไม่ได้นะขุดเล่นเนี่ยขาดทุนเลยแหละ เสี่ยบอมเจอตอใหญ่แล้ว ต้นอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยรากเยอะเหมือนกัน ก็เอาเลยมาไหมเนี่ย โอ้ รากมันก็เยอะยาวเหมือนกันนะเหนียวเหมือนกันนะ นี่ โอ้นี่ โอ้ นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าดินก็อ่อนอยู่ อยู่ไม่ได้กับเสี่ยบอมหรอก งานนี้นี่เสี่ยบอมหนักอยู่แล้วแหละ โยกแล้ว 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 เกาะดึงเลย เอา อืด อืด เอา อยู่ไม่ได้เลย อ๋อ นี่ เป็นจังใด เป็นจังใด มันอยู่ก็มันอยู่ไปดิ อ๋อ นี่ โอ้ เสี่ยบอมบอกว่าได้อีกสัก 10 ต้นเนี่ย อยากได้อีกสัก 10 ต้น ครับ สัก 10 ต้นนี่ก็ขาดทุนเลยดิ <laughs> ตัดให้เรียบเลย ตัดเลย โอ้ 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 โอ้ย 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 เออ นั่นแหละ บอม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ โอ้ อีก 1 ชั่วโมงอีกจะเสร็จไหม แต่ว่าเอาให้เสร็จนะ